ว้าว ทุกคน วันนี้อ้ายตังค์มากินหมูกะทะกับแม่นาวนะครับ โอ้ อ้ายตังค์ชอบไหม อ้ายตังค์ชอบเหรอครับ ชอบไหม
อย่าซูน อย่า
อย่าสั่นเด้อ อย่าสั่นเด้อ โอ้โห มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ ซื้อหมูกระทะมากินอยู่เฮือน กับโต๊ะนะครับ ที่เฮ็ดใหม่นะครับ แบบสุดยอดมากเลยนะ ฟีลแบบนี้ คักอ้ายตังค์ น่าอร่อยไหมครับ อย่าดื้อ ขึ้นมานั่งอยู่เทิง นั่งอยู่ข้างบน นั่งอยู่ข้างบน นั่งดีๆ ไหมเฮ้ย โอ้ มีเห็ดพร้อมเนี่ย เห็ดเข็มทอง ว้าว ไข่ด้วย ผักด้วย เซตนี้ประมาณ 700 ครับ ประมาณ 700 นะ เพราะว่าซื้อเป็นชุด 300 แล้วก็ซื้อแยกอีกนี่ครับ ประมาณ 300 กว่าบาท ก็ 700 กว่านี่ครับ เกือบ 800 ทุกคนกินหมูกระทะนำกันนะครับ กินหมูกระทะนำกันเด้อตัง ครับ